ดีจ้า สวัสดีครับผมนะฮะ แล้วก็อยู่กันในเกม R of R O R O of R O ทุยอะไรครับเนี่ยจำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงออกเกมก่อน All of Us Are Dead นะครับผมเป็นเกมมัธยมซอมบี้นั่นเองนะครับผม ซีรีส์ Netflix นะฮะผมก็นะซอมบี้มันน่ากลัวมากทุกคน ดูดิ มันอยู่ข้างหน้านี่เองนะครับผมเกมนี้นะเราต้องเอาชีวิตรอดจากซอมบี้นะครับผมโดยการที่เราจะหาปืนหาอาวุธนะครับผมแล้วก็มาต่อกรกับมันนะครับผมมันเยอะมากๆนะครับผมแบบนี้ผมลองเล่นดีกว่าฮะไปอุ้ยแล้วเพื่อนยิงกันอยู่ข้างล่างนะ อุ้ยเยอะมากอุ้ย เยอะจัดเยอะจัดโหแล้วปืนเราไม่มีครับเอ้ยมีนี่ว่านี่มันเป็นปืนพกนะครับเราจะไปช่วยเพื่อนดีกว่าครับโอ้ยเราเจอตัวนึงเราเจอตัวนึง ซอมบี้เหรอซอมบี้ซอมบี้โอ้โห แต่รู้สึกว่าเหมือนจะเยอะมากมีอุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่ อุ้ยตัวข้างหลังมันมีโล่พี่ขอเคลียร์ตัวธรรมดาก่อนครับ อุ้ย ปลดล็อกหน้าไม้ครับ โอ้ยโอ้ย สงสัยพี่ติดเชื้อนะครับผมมันหลบหลังโล่ทุกคนโอ้ยเฮ้ยมันตามเรามามันตามเรามา โอ้พี่โล่นี่ยิงขายิงขาครับเจอตัวโล่นี่คือมันจะมีจุดอ่อนครับ ตรงยิงใต้ขาใต้ขา ใต้ขาเลย อุ้ยบอกเลยว่า enjoy ครับ โหข้างนอกเยอะมากโห เพื่อนไหวไหมเพื่อนเดี๋ยวยิงช่วยเดี๋ยวยิงช่วย มาโอ้ยโอ้ยหน้าเราหน้าเรา มีตัวสนใจมีตัวสนใจสองคนโหบอกเลยว่าเท่าที่เราเห็นนะครับผมจำนวนนี้น่าจะประมาณมากกว่า100ตัวซึ่งซอมบี้มันเยอะมากๆช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อน เพื่อนเพื่อน โอ้ยเพื่อนเดินติดเพื่อนเพื่อนเพื่อนเดินติด โอ้ยตัวนี้พี่โล่ครับโอ้ย เพื่อนเอา RPG ไปยิงเลยอ่ะดูดิ <laughs> เฮ้ยเอาว่าจะยิงช่วยอะโถสงสัยเราไม่จำเป็นอุ้ยเราสามารถเลือกปืนได้เหรอครับมี M1917 แล้วก็ shotgun นะครับดังนั้นพี่ขอเลือกเป็น shotgun นะครับเราจะได้ยิงแบบเป็นชุดแบบปรำปรือแบบว่ารุนแรงขั้นรุนแรงแบบสูงสุดนะครับรอบต่อไปก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับโอ้ซอมบี้แห่กันเยอะมากนี่ไงอุ้ยแรงมากครับนี่ได้ลองลูกซองแล้วอุ้ยซอมบี้นับร้อยเราแห่มาแบบแห่กรูมาทางเรานะเราถอยหลังเนี่ยเราต้องระวังหลังด้วยนะอุ้ยพี่ใหญ่พี่ใหญ่นี่พี่ใหญ่เหรอพี่ใหญ่เจอลูกซองไปครับ นี่นี่นี่ อุ้ยถอยก่อนถอยก่อนอยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อน อุ้ยนายนายนายถอยมานายถอยมา เราค่อยๆยิงครับอุ้ยมีพี่ใหญ่กับพี่โล่พี่โล่เราต้องโห ลูกซองเรายิง อุ้ยยิงเข้าพี่โล่ได้ด้วย นี่นี่นี่โอ้โหเพื่อนเราฉายเดียวเลยเหรอ ช่วยเราช่วยเราช่วยครับ เพื่อนเราต้องปลอดภัยครับเราไม่ให้เพื่อนเราเป็นอันตรายทั้งโรงเรียนครับเป็นซอมบี้กันหมดเลยตอนนี้เราเป็นผู้รอดชีวิตนะครับน่ากลัวมากๆดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ซอมบี้ธรรมดาครับแต่เป็น ผีดิบ อะไร ซอมบี้กับผีดิบก็อันเดียวกันไม่ใช่เหรอโอ้ตรงนู้นพี่เบิ้มครับ ตรงนู้นพี่เบิ้ม โอ้โหลูกซองแบบ ยิงก็ไม่ตาย อุ้ยเหมือนพ่นแบบว่าน้ำเขียวแฟนต้าครับ เราจบเลเวล3แล้วนะครับผมโหเรามีชีวิตรอดนะครับตอนนี้วันที่75นะครับอยู่กันนานจังอยู่กันเป็นเดือนแล้วเหรอเนี่ยฮะโหแบบไม่กินข้าวกินน้ำเลยเหรอแต่ว่ามันจะมีค่าบอกด้วยนะครับผมเรามีชีวิตนะครับผม3หัวใจนะแสดงว่าเราหลายใจนะครับผมแสดงว่าเราหลายใจนะครับผมโอ้โหแย่จังเลยเนี่ยตัวเราเนี่ยฮะ โห ปืนเพื่อนเราทำไมแรงจังอะแรงมาก นี่ไงนี่ โหเฮ้ยมันพ่นน้ำเขียวแฟนต้า โหแล้วตรงนู้นฝั่งพี่โลครับเยอะมากเดี๋ยวไปต้องไปช่วยเพื่อนก่อนครับ เรามาช่วยแล้วเพื่อน เรามาช่วยแล้ว โอ้ยตรงนี้พี่โลพี่โลอีกแล้วพี่โลอีกแล้ว ขยันมาจังเลยพี่โลเหมือนนอกจากว่าจะเป็นแบบว่า อะไรวะยังมีแบบว่าพวกแบบหน่วยสวาทอะไรแบบนี้พวกทหารตำรวจนะครับผมติดเชื้อมาจากข้างนอกแล้วก็มาบุกเข้ามาในโรงเรียนของเรานะครับ ในกระเป๋าเรามีอะไรครับอุ้ยเราสามารถแบบว่าเราเอาค่าไฟที่เรายิงจากซอมบี้นะครับผมเรามา up skill เขาเรียกว่าอะไร up stat ของปืนได้นะครับโอเคเรา up ลูกซองก่อนนะ damage แบบ ขอเบิ่มๆเลย โอเคอุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจไม่ให้เรา up stat ปืนเลยเหรอไม่ให้เราอัพเกรดปืนเลยเหรอนี่ไง นี่ไง อุ้ยท้องฟ้าสีแดงนะครับ โหตอนนี้บอสมาเยอะมาก ซอมบี้นับร้อยนับร้อยอย่างนี้เราเอาชีวิตรอดได้หรือไม่ ได้หรือไม่ โอ้ โหโหแต่ไม่เป็นไรครับเพื่อนเรามี RPG สุด ไฮเทค สุดเบิ่มเบิ่ม ยิงช่วยครับยิงช่วย โห โอ้ยเพื่อน เพื่อน ถอยมาถอยมา เออ ไม่รู้จะยิงตัวไหนก่อนอุ้ยบอสเหรอเฮ้ย ไอ้บอสขาติดกลวยเอ้ยนี่ไงโหฆ่าบอสเสร็จแล้วแบบเราปลดล็อกนะครับผมเป็น AK นะครับผม47นะโห AK ใช้300นะครับในการซื้อโหแต่ไม่เป็นไรครับเราไม่มีตังค์ <laughs> เราไม่มีตังค์ โอเคโอ้ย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 โหนี่เราฝ่าวงล้อมไปเลยนี่เรามีปืนสุดล้ำสุดเท่มาพี่โลพี่โล เอาฉันเหนื่อยเลยเนี่ยฮะเหนื่อยแล้วเนี่ยเราต้องขึ้นตึกไหมการที่เราจะปลอดภัยได้นะครับขึ้นบันไดนะครับผมขึ้นจากที่สูงนะฮะเราจะได้ปลอดภัยนะเพื่อนเราส่วนเพื่อนเราก็อยู่ตรงนั้นแหละครับผมอุ้ยมีตัวนึงมีตัวนึง ทำไมไม่ไปหาพวกเรา โอ้โหเอ้ย อะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ย นี่ไง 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 นี่ โอ้โห พี่โลครับ ขอเวลาหน่อยครับผม ขอเวลาสักครู่นะ นี่ไง มาเหลือเราทั้งคู่อุ้ยเหี้ยมันกระโดดได้เหรอ นี่ไง นี่ไง โอ้ย ถอยก่อนครับ <laughs> เพื่อน เราพาเพื่อนให้รู้จักนะครับ เราพาพี่โลมาให้รู้จักนะ มา enjoy ครับ <laughs> enjoy ครับ enjoy ครับ enjoy ครับ <laughs> ล่อดึงผีให้ไปตีเพื่อน เรามาดูเพื่อนก่อนนะ เพื่อนจะช่วยเพื่อนหรือเปล่า <laughs> โอ้เราก็โคตรชั่วเหลือเกินนะ โอเคครับผมก็เป็นไงกันบ้างครับผมก็วันนี้เราเอาชีวิตรอดจากซอมบี้นะครับผมก็มันก็ไม่จบหรอกครับผมแต่ว่ามันค่อนข้างจะยืดเยื้อนะอ้าวเปลี่ยนแมปใหม่แล้วเหรอ <laughs> ก็นะครับผมถ้าใครชื่นชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ CRIFZY นะครับผมก็ชื่อช่องพี่เรียกว่า CRIFZY นะครับกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับจะเป็นเกมอะไรนะโอเคนะครับผมก็อย่าลืมเจอในไลฟ์ด้วยนะ <coughs> คอเป็นอะไรครับเนี่ยสงสัยติดเชื้อนะระวังกันด้วยนะทุกคน